สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน พี่นีเมียฝรั่ง NSP Channel สาวอุดรคนโก้ค่ะ ออกกำลังกายแล้วแล้วค่ะพี่น้องคะ 2 ชั่วโมงเต็มเปี้ยเลย ถ้ามื้อใดพี่นีได้ออกกำลังกาย อุ้ย มีความสุขค่ะ มีความสุข สวรรค์น้อยๆ ล่ะจ้ะ ที่สำหรับคนที่มักออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ ตื่นแต่ตี 2:30 ค่ะพี่น้อง เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี้ ก็เลยได้เฮ็ดคลิปกับอัน FC นี่ล่ะจ้ะ มาเม้ามอยกับอัน FC ของพี่นีเนาะค่ะเนาะ พี่นีเดินทางกลับบ้านปลอดภัยแล้วค่ะ มาถึงบ้านเสร็จสรรพ พี่นีก็ดูแลความพร้อม ดูแลที่ว่าแม่บ้านเพิ่นนั่น เพิ่นรดน้ำดอกไม้ให้พี่นีนั่นล่ะจ้ะ ทุกหม่องที่พี่นีเฮ็ดหม่องรดน้ำเนาะค่ะ เป็นสเปรย์ เป็นหยังก็เขาเอิ้นแนวบีบแม่นจ้ะพี่น้อง แนวอันหดน้ำ แต่ว่าพี่นีต้องเฮ็ดวาล์วไว้เบิดทุกๆ ที่ ที่มีสายยางไปรดสวนเนาะค่ะเนาะ อันพี่นีสิเว้าสู่ฟัง ลาวบ่คิดอิหยังเด้ ลาวเฮ็ดไปซื่อๆ เนาะ อันคนหอนมีจั่งมีเด้พี่น้อง หอนทุกข์จั่งทุกข์เด้ พี่นีว่า เพราะว่าพี่นีทุกหม่องพี่นีเฮ็ดวาล์วไว้ เพื่อว่าสิบ่ให้น้ำมันแตกค่ะพี่น้อง น้ำมันแตกหลายหม่องพี่นี ตอนที่พี่นีที่บ่ทันเฮ็ดวาล์ว เพราะว่าแรงดันอันน้ำบ้านพี่นีมันสูง เพราะว่าพี่นีใช้ปั๊มแบบว่าแรงดัน 300 ค่ะ ใช้ท่อ ใช้อันสายยางดีปานใดก็แตก ถ้าบ่เฮ็ดวาล์ว ถ้าเราเฮ็ดวาล์วปิดปั๊บ มันก็แรงดันมันก็ปิดพร้อมเนาะค่ะเนาะ พี่นีก็เฮ็ดไว้ซุหม่อง ซุหม่อง ซุหม่อง สำหรับที่มีสายยางค่ะ บาดทีนี้มื้อวานพี่นีมาฮอดเนาะ พี่นีก็เลยไปหดต้นไม้ที่พี่นีปลูกไว้ใหม่ๆ น่ะจ้ะ เพราะว่าลาวว่าลาวสิมาหดอยู่ แต่ว่าพี่นีก็หดก่อนลาวเนาะ สายอันวาล์วบ่ปิดค่ะพี่น้อง วาล์วบ่ปิดอยู่สองหม่อง ลาวก็รดน้ำประมาณสองสามหม่องนี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าหม่องหนึ่งลาวบ่เก็บสายยางให้มันเรียบร้อยเนาะ พี่นีมักเก็บสายยางเรียบร้อยเด้ รดน้ำแล้วแม่นบ่ แต่ว่าอันลาวบ่เก็บสายยางเรียบร้อย แล้วก็บ่ปิดวาล์วน้ำพร้อมสองหม่อง แต่ว่าพี่นีโทรไปลาวเลยว่าลาวปิดอยู่ว่าซั่น ทุกเทื่อลาวต้องว่าลาวปิดอยู่ค่ะพี่น้อง ลาวสิเถียงเฮาแน่ว่าปิดแล้ว แต่ว่าพี่นีมาเห็นแล้วมันบ่ทันปิดค่ะพี่น้อง ลาวสิเถียงเป็นครั้งๆ คูๆ ว่าลาวปิดแล้ว ปิดจั่งใดมันเปิดแหม เนาะพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด พี่นีสั่งงานไว้แล้วเนาะ เวลาไปเที่ยวไปหยังเนาะ พี่นีบอกว่าปิดวาล์ว ใช้น้ำแล้วปิดวาล์วให้ด้วย ถ้ามันแตกมาแล้วใครจะรับผิดชอบ ลาวสิมักเถียงค่ะพี่น้อง เถียงว่าปิดแล้ว ปิดแล้ว ปิดแล้ว ใส่พี่นีสั่งงานแล้วล่ะ คนใหญ่แล้วแหมจ้ะพี่น้อง อายุหลายแล้ว ลาวก็ 60 แล้วเนาะ แล้วบัดนี้ เฮาผู้ใหญ่คุยกันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใหญ่คุยกันแล้ว ก็สิให้พี่นีเวลาไปเที่ยวก็สิให้พี่นีโทรมาบอกว่าปิดวาล์วไป สิให้พี่นีเฮ็ดจั่งซี้บ่จ้ะ มันบ่แม่น คนใหญ่แล้ว คนผู้ใหญ่คุยกัน ก็สิโทรมาลำเลียมไล มันบ่แม่นเด้จ้ะพี่น้องค่ะ มันบ่แม่น แล้วบัดทีนี้พี่นีสิเฮ็ดจั่งใด ไปทุกเทื่อก็มีปัญหาทุกเทื่อนั่นล่ะจ้ะ มีทุกเทื่อ ลาวก็สิมีแนวมาเว้าทุกเทื่อนั่นล่ะ พี่นีก็สิบอกคุยกับลาวเรื่องข้อบกพร่องของลาว เวลาพี่นีไปเที่ยว ไปงวดใดก็สิมีปัญหาทุกเทื่อ เดี๋ยวไปงวดหน้าเด้อ พี่นีสิลองเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง สิให้พี่นีโทรมาถามบ่ว่าปิดวาล์วไป ถามทุกเทื่อ มันบ่แม่นค่ะพี่น้อง มันบ่แม่น พี่นีสั่งงานไว้ทุกเทื่อ ลาวสิ โอ้ย เออ โอเค สามีตื่นมาแล้วบ่จ้ะ โอ้ย สามีตื่นมาแล้วค่ะพี่น้อง ทุกเทื่อค่ะพี่น้องค่ะ Chouchou, tu peux mettre le croissant dans le four? พี่นีสั่งแฟนว่าเอาครัวซองใส่อุ่นแน่นะพี่น้องค่ะ เว้าถึงใดละบุ เรื่องแม่บ้านเนาะ งวดหน้าพี่นีสิเฮ็ดแบบว่าให้สั่งงานไว้แล้ว เออ เว้าถึงที่ว่าพี่นีสั่งงานไว้แล้ว ทุกเทื่อ ลาวสิคิดไปเรื่องอื่นนะคะพี่น้อง คืองวดก่อนๆ พี่นีสั่งไว้เนาะว่าให้เอาต้นนั่นต้นนี้ต้นนี้ออก ลาวก็โอเค โอเค แต่ว่าลาวห่วงแต่โทรศัพท์ลาวเนาะ ลาวก็บ่คิด บ่แบบว่าใส่ใจที่เฮาสั่งไว้ ลาวเอาต้นไม้ที่พี่นีบ่สั่งออกค่ะ พี่น้องค่ะ ทุกเทื่อ ใส่พี่นีเฮ็ดจั่งใด คันสิเอาผู้ใหม่มันก็รู้ใจกันแล้วค่ะ วันนี้พี่นีก็สิ งวดนี้ลาวก็สิมาเอาเงินนำ เงินค่าจ้างลาวเนาะ รดน้ำดอกไม้กับถูระเบียงบ้านให้สองหม่อง เดี๋ยวพี่นีสิเว้ากับลาวว่ามันสิเฮ็ดจั่งใด ปัญหาของเฮาสิแก้จั่งใด เวลาพี่นีมา พี่นีไปตรวจ แบบว่าไปตรวจที่หม่องใดที่ลาวเฮ็ดนี่ มันบ่เรียบร้อยค่ะพี่น้อง น้ำบ้านพี่นีแตกดูดู ก็พี่นีสิเฮ็ดวาล์วใส่ พี่นีก็บอกเหตุผลลาวแล้ว เป็นหยังจั่งเฮ็ดวาล์วใส่ มันแตก บัดทีนี้มันแก้ไขยากค่ะพี่น้อง มันแก้ไขยาก สั่วสิตัด สั่วสิขุดเด้พี่น้องค่ะ บางทีก็ได้ขุดท่อ PVC นะ ขุดออกแล้วเฮาก็ตัด แล้วเฮาก็ใส่กาว มันเฮ็ดยากเด้พี่น้อง แต่ว่าลาวสิเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าลาวบ่ได้แก้ไข พี่นีนี่ถ้าแตกยามใดพี่นีก็แก้ไขยามนั้น มันแก้ไขยาก แล้วบัดทีนี้ ถ้ามันแตกตอนที่ลาวอยู่น่ะ พี่นีสิว่าสิให้ลาวเฮ็ดจั่งใด ลาวสิเอิ้นไผมาเฮ็ดให้ เพราะว่าลาวบ่เคยแก้ปัญหาจักเทื่อ นี่ล่ะค่ะ คนเฮาสมมีจั่งมี สมทุกข์จั่งทุกข์เด้พี่น้องค่ะ พี่นีเฮ็ดว่าซั่น อันใดก็เลย จั่งค่อยมีได้ปานนี้ ถ้าเวลาจ้างคนมาเนาะ จ้างคนมาสิมาอู้เอางานเด้ค่ะ ว่าพี่นีเว้าถึงคนทั่วไปเนาะ คนที่หาเช้ากินค่ำค่ะพี่น้อง เขาเจ้าสิเฮ็ดงานแบบว่าอยากเซาแต่ฮ่ม อยากอู้แต่งาน บางทีกินแล้วก็นอนเว็นค่ะพี่น้องค่ะ นอนจนว่าเฮาได้ปลุกเด้ บางที บางทีมานอนเอาเวลาแหมค่ะพี่น้อง เอาเวลาที่ให้มันได้หลาย ให้มันถึงเวลากลับบ้านน่ะ มีค่ะพี่น้อง คนทุกข์จั่งทุกข์ หอนมีจั่งมี เพิ่นว่าเด้ ค่ะพี่น้องค่ะ พี่นีกะมาเล่าความในใจที่จ้างแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ ต้องทำใจค่ะพี่น้องค่ะ ต้องทำใจ ถ้าเฮามาคิดหลายเรื่องส่ำนี้ มันก็บ่มีความสุขค่ะ โอเคค่ะ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ แม่บ้าน La femme de ménage ค่ะพี่น้องค่ะ แม่บ้าน femme de ménage สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะ ฮัก FC ทุกๆ คน ฮัก FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่มีความเมตตาดูแล ดูคลิปของพี่นีทุกคลิปเนาะค่ะเนาะ ถึงสิบ่มีสาระปานใด พี่นีกะ เพิ่นกะเบิ่งคลิปของพี่นีอยู่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ